และเพื่อนๆครับ คลิปนี้บันเทิงแน่นอนนะ เพราะว่าการ์ดที่เราจะมาเปิดวันนี้ EVO แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต มากกว่าน่าจะ 70 ใบได้ปะผมไม่มั่นใจนะ โอ้โห ดองมาได้ไงนะครับ ก็ก่อนจะไปนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์เกลือจากทางบ้านน่าจะ EP ที่ 15-16 แล้ว และวันนี้นะครับมาอยู่กับ ID ของทางด้านแม็กกี้นะครับแม็กกี้เนี่ยทักมาในแฟนเพจบอกว่าเอ้ยเปิดให้หน่อยนะครับ ID รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น ID แบบผู้ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ เหมือนเป็น ID ที่แบบ เพิ่งเล่นนะครับ แบบเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะผมก็อยากคาดหวังว่าจะได้ตัวละครดีๆไปให้ของทางด้านแม็กกี้เล่นนะ รู้สึกว่าน่าจะเล่นในระบบ iOS นะครับ เพชรกับทองน่ะใน Android ก็เลยศูนย์นะครับเพื่อนๆอ่ะก็ มี Evo Hunter Pill นะแล้วก็เซจี้เนี่ยค่อนข้างโหดแล้วนะครับเหลือไปแค่ไปทำตำนานนี่ก็เก่งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ เรามันจะมาเปิดแพ็กการ์ดนะครับผมขออนุญาตไปรับมาก่อนเพื่อนมันเยอะมากๆนะเพื่อนถ้าจะรับในคลิปเนี่ยก็คงยาวเกินไปเดี๋ยวผมตัดให้แล้วกันนะครับ มาครับเพื่อนๆแล้วผมรับมาทั้งหมดแล้วนะครับก็ก่อนจะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคอนเทนต์พวกนี้เป็นคอนเทนต์ที่ เพื่อนๆเนี่ยส่งมาให้ผมนะครับได้มีคอนเทนต์ในช่องก็คือแบบ ขอบคุณมากเลยครับเป็นผู้มีพระคุณมากๆเลยหลายๆคนนะครับแล้วก็คนที่เข้ามารับชมผมก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID ไหนก็ตามนะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ID แบบต้องอะไรต้อง full หรือว่าอะไรนะต่อให้เป็น ID โกเพชรและพยายามที่จะดองมาให้ผมเปิดอะ ผมก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เหมือนแบบว่า ความที่เราแบบดองของมาเปิดอะเพื่อนแบบน้ำใจแบบ งามแบบสุดๆ <laughs> ใช้คำไม่ถูกครับเพื่อนๆ มันแบบถ้าเป็นผมอะ ID ผมอะแค่ดองน่ะก็ คันมือละแต่ตอนนี้คือดองได้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเปิด ID ผมด้วยในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาอยู่กับ ID แม็กกี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆก็คาดหวังนะขอให้ได้ตัวละครดีๆสัก1ใบละกันเพราะว่า100ใบที่มันแจกนะครับผมขอขั้นต่ำอะตัวละคร EVO ที่แบบมันเทพๆแล้วก็เล่นได้แล้วกันเนาะ1ใบซึ่งมันจะมาหรือเปล่านะครับหลายๆคนเปิดได้พระอภัยมณีคลิปนี้อาจจะได้ตัวละครนั้นหรือไม่ อ่ะใบแรกครับเพื่อนใบที่1นะครับผมจะนับนะว่ากี่ใบนะเป็นสวีทที่เอลนะครับ และใบที่2ครับเป็นควีนสกาเลตถือว่าดีนะเอามาแลกเป็นพันเพชรได้ครับ ใบที่3เป็นจันเจ้าครับอันนี้แลกไม่ได้นะ ใบที่4เป็นสวีทคีเอ ชีเอล คือผมอยากจะให้เขาเพิ่มการ์ดมา5ใบเพื่อนเพิ่มแบบตัวละครอย่างจันเจ้าเพิ่มเข้ามาให้แลกนะเพราะว่ามันแบบเพิ่มมาอีกสัก5ตัวน่ะ5,000เพชรนะผมว่ามันไม่ได้เยอะอะไรแบบมากมายนะครับเพราะตัวละครที่เอามาให้แลกเนี่ยเป็นจีนี่แบบโอ้โหเพทิสเบลเป็น เดทใครจะแลกได้ใช่ไหมชาตินี้นะครับซาโฮยังเปิดแทบไม่ได้เลยครับตัวละคร EVO นะ อ่ะถ้าทีมงานดูอยู่นะครับก็ ฝากรับฟัง feedback ของผู้เล่นด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ5นะครับเป็นชิเอลนะครับไป ใบที่6ชิเอลโอ้โห ใบที่7นาโอมินะครับโนมิก็เป็นการให้แลกได้นะใบที่8ครับไดริสครับอันนี้ก็แลกได้เช่นเดียวกัน ใบที่9เป็นนาโอมิครับขอได้ซ้ำบ่อยๆก็ดีนะตัวละครที่มันแบบ ที่ไม่ใช่ชีเอลอะชีเอลผมไม่มั่นใจว่ามีที่แรกป่ะนะใบที่12แล้วป่ะอันนี้นะครับถ้านับผิดนับถูกขออภัยด้วยนะครับเป็นซิดนะครับ ใบที่13ซิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ดีเลยนะเพื่อนในปัจจุบันก็ยังเจอด่านโลกแล้วผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะ ใบที่14ครับ ผมไม่รู้ว่านับผิดนับถูกขออภัยด้วยนะเพื่อน ใบที่15ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสรุปท้ายคลิปน่าจะตกหล่นสัก ใบ2ใบอ่ะอันนี้ใบที่16ครับเพียวมารินะแลกได้ ก็ขอตัวซ้ำๆเยอะๆแล้วกันใบที่17นะครับเป็นซิดนะครับ ใบที่18จันเจ้า ใบที่19ไดริสนะครับใบที่20เอลโลนี่ เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะเอลโลนี่มา1ใบครับใบที่20นะครับก็ถือว่าผลประกอบการโอเคอยู่ มาเปิดจากล่างขึ้นบนบ้างสิ ใบที่21นะครับ เป็นซิดอีกแล้วซิดออกง่ายเหรอ ใบที่22ครับซิดมารัวๆครับมีให้แลกหรือเปล่านะ ใบที่13ครับ23ดิ23ผู้ผิด อันนี้24นะปะ ใบที่25ครับน่าจะอย่างที่ผมพูดอะเดี๋ยวผมเข้าไปสรุปท้ายคลิปไปกันนะครับใบที่26ถ้านับผิดนับถูกขออภัยนะเพื่อนใบที่27นะครับ เอโรนี่มา2เพื่อนใบที่28ครับ โอ้โห ใบที่29มันจะมีหน่อยป่าวะ ใบที่30ใบที่31โอ้โห32โอเอโรนี่อีกแล้ว33ไดริส34ควีนสกาเลตนะครับเพื่อน35นะครับ ชิเอล36อุ้ยซาโฮมา1ตัวโคตรยากเลยซาโฮอ่ะ อุ้ย37นี่ไงบ่นแม่งมารัวๆมารัวๆก็ดี38จะได้เป็นแรกเป็นพันเพชร39โอ้โห40โอ้โห41นะฮะยังไม่มาครับเกลือชิบหาย42เพื่อนๆใครได้ตัวละครท็อปๆเม้นบอกกันหน่อยนะ43นะเดท พระพงพระภัยมณี44ครับ45เฮ้ยเกม ID ของทางด้านที่เพื่อนๆส่งกันมาเนี่ยขอร้องล่ะนะฮะ อย่าเกลือเลยนะครับก็โอเคมันเป็นคอนเทนต์เกลือจากทางบ้านอ่ะ นะฮะใครที่แบบส่งเข้ามาดูถ้าไม่ร่วมสนุกนะก็มาลุ้นนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับว่าดวงผมเนี่ยมันจะเหี้ยไหม47แล้วมั้งเพื่อนๆอะนะครับกองแช่งว่าไงอะกองเชียร์ว่าไง อุ้ย เอลบอสมา48โอ้ยโอเค มา1ใบครับเพื่อนๆถือว่าไม่แย่นะตัวละครที่แบบเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงๆอ่ะอันนี้50นะครับ สูงๆก็มาแล้วต่ำๆนะ อ่ะไม่รู้น่าจะใบที่51ละน่าจะ60ใบบวกได้อยู่นั้นเพื่อนคลิปนี้ โอ้โห โอ้โห นี่ไงได้แลกครับ1,000 เพชรนะครับ แม็กกี้เดี๋ยวแม็กกี้ไปแลกในระบบ iOS เอานะ โอเคนาโอมิครับ55 56ครับผม57ได้แลกกันแหละซาโฮ โอ้โห58โอเคมารัวๆควีนสกาเลต59ครับเหลือกี่ใบเนี่ยเหลือ5ใบสุดท้ายเพื่อน มาหน่อยโอ้โหเพียวมาริ โอ้โห โอ้โห อุ้ยไก่อา อุ้ยไก่อามา1ตัวโอเค ปิดท้ายไปด้วยไก่อาครับเพื่อนเกือบแล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับประมาณ60กว่าใบนั้นเพื่อน เราได้ตัวละครที่หายากมาเนี่ยจะเป็น ไก่อานะครับ1ตัวที่น่าจะเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะเอเลบอสนะครับแล้วก็จะเป็นเอโรนี่เนี่ยผมไม่มั่นใจเปอร์เซ็นต์มันเยอะหรือเปล่าแต่มันได้มาเยอะ โอเคครับ ID นี้ไม่มี ไก่อาป่ะเดี๋ยวผมดูดิ โอเคไม่มีไก่อาไม่มีเอเลบอสนะครับเพื่อนถือว่า แจ่มอยู่ไม่มีเอโรนี่ด้วยก็ได้3ตัวละครไปสะสมนะครับ อ่ะ โอเคนะครับถ้าได้เดทมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเขามีเดทอะไรไงถ้าอยากจะให้มาจริงๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกต้าเนี่ย เพราะว่าตัวละครที่มันน่ะมีให้โชว์ใช่ไหมเกต้าแบมมิน่าอะไรเงี้ยนะครับพระอภัยไม่รู้มีหรือเปล่านะมีจริงหรือเปล่า โอเคครับนาโอมินะครับกับควีนสกาเลตเดี๋ยวก็น่าจะ ครบละ10ใบนะก็เตรียมไปแลกเลยแล้วกันนะครับเพื่อนซาโฮก็ขาดใบเดียวน่าจะได้กิจกรรมนี้ ID นี้จะได้ประมาณ 4,000 เพชรอยู่นะขอบคุณ ID แม็กกี้มากนะครับที่ส่ง ID มาให้สุ่มกันนะครับชื่อแม็กกี้หรือมาร์กี้นะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ้าวแม็กกี้นะครับเป็น MAX นะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปขอบคุณเจ้าของ ID อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ see you again เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ของทาง ID หลักผมส่วนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวน้อง เซซิลนะครับ ปิด ID น้องซันไปแล้วเดี๋ยวผมให้น้องซันไปทดลองก่อนละกันนะผมจะมาเล่นลงลีกให้ดูสำหรับทางด้านเซซิลพรุ่งนี้ส่วนคลิปของทางด้าน เกลือเปิดแพ็กการ์ดเนี่ยผมขอดองสติกเกอร์ ID หลักผมก่อนใกล้จะครบแล้วนะครับคอลเลคชันนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้รับชมกันอีกทีนึงแล้วก็เป็นการดองเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม